สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมุนไพรแก้ตาแห้งจาก3แผ่นดินใหญ่ค่ะ โรคตาแห้งเนี่ยเป็นโรคที่ปัจจุบันคนเป็นกันเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอาการไม่รุนแรงค่ะ จึงไม่ได้ไปพบแพทย์ค่ะ อาการส่วนใหญ่ของคนที่เป็นโรคตาแห้งนะคะ ก็คือจะมีอาการไม่สบายตา เคืองตา แสบตานะคะ เหมือนอาจจะรู้สึกเหมือนมีเม็ดทรายเล็กๆอยู่ในลูกตาก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยจะมีอาการปวดตาร่วมด้วยค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมองว่าอาการตาแห้งเนี่ยอาจจะเกิดจากการทำงานของธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมที่กำเริบผิดปกติค่ะ จึงทำให้เกิดความร้อนขึ้นภายในดวงตา แล้วก็เผาผลาญพวกสารน้ำแล้วก็น้ำตานะคะ ให้เหือดแห้งไปค่ะ อาการของโรคตาแห้งนะคะ บางคนอาจจะมีอาการขยิบตาบ่อยนะคะ เพื่อที่จะพยายามกระพริบให้น้ำตามันมาฉาบอยู่ที่ลูกตาด้านหน้านะคะ หรือบางคนอาจจะมีอาการสู้แสงไม่ได้ โฟกัสภาพได้ไม่ชัด ตามัวตาเบลอนะคะ หรือแม้จะเป็นตาแห้งแต่บางรายก็มีอาการน้ำตาไหลอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าน้ำตาที่ไหลเนี่ยมันเกิดจากการที่ตาเกิดการระคายเคือง แล้วก็เป็นน้ำตาที่ไม่ได้คุณภาพ บางรายน้ำตาที่ไหลออกมาอาจจะทำให้คนไข้รู้สึกแสบตาด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้นะคะ ไปพบกับจักษุแพทย์นะคะ จักษุแพทย์ก็จะมีเครื่องมือตรวจยืนยันการฉาบของน้ำตาที่ผิวกระจกตานะคะ ว่าอยู่ในระยะเวลาที่ปกติหรือไม่นะคะ อาจจะมีเครื่องตรวจต่อมน้ำตานะคะ ว่าฝ่อหรือเปล่า แล้วก็คนที่มีอาการตาแห้งเรื้อรังหรือว่ามีอาการหนักๆนะคะ บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของกระจกตานะคะ ที่ลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นจุดๆหรือว่าเป็นแผลได้ด้วยค่ะสำหรับการรักษาในทางแผนปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอก็จะเริ่มที่หยอดน้ำตาเทียมนะคะ เพราะว่าเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ส่วนการรักษาอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมียาในกลุ่มอื่นๆ เพิ่มเข้ามาแล้วแต่ความรุนแรงของคนไข้นะคะ ในส่วนของการดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของโรคตาแห้งเนี่ยนะคะ คนไข้ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นค่ะ ปัจจัยกระตุ้นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยคือ1เรื่องของอายุที่มากขึ้นอาจจะทำให้การสร้างน้ำตาเนี่ยลดน้อยลงได้นะคะ หรืออายุที่มากขึ้นอย่างเช่นในหญิงวัยทองหมดประจำเดือนแล้วจริงๆฮอร์โมนก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถิติในเรื่องของการตาแห้งได้ด้วยเช่นกันค่ะ ภูมิคุ้มกันที่แปรปรวนไปนะคะ เช่นอาการตาแห้งเนี่ยบางทีอาจจะเจอในคนไข้โรครูมาตอยด์หรือโรคทางภูมิเพี้ยน ในบางรายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของการอักเสบติดเชื้อระคายเคืองนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของฝุ่นละอองไรฝุ่นบนที่นอนนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำหัตถการบางอย่าง แล้วเกิดอาการตาแห้งขึ้น เช่นเลสิกหรือศัลยกรรมเปลือกตานะคะ รวมถึง บางรายเนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้งานหนักๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการสวมใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะว่าการใช้งานตาหนักๆเนี่ยจริงๆแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการแพทย์แผนไทยนะคะ ที่มองว่ามันก็จะทำให้ธาตุไฟเนี่ยกำเริบมากขึ้นเหมือนกับว่าเราใช้มือถือนานๆอย่างเงี้ยค่ะ แบตมันก็จะร้อนได้ดวงตาเราก็เหมือนกันค่ะสำหรับการดูแลตัวเองนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์แผนจีนเนี่ยมีการพูดตรงกันเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการตาแห้งเนี่ยบางทีเราต้องเข้าไปดูแลสุขภาพตับ เพราะว่าเส้นทางเดินของลมหรือว่าเส้นลมปราณของตับเนี่ยมันจะไปเปิดออกที่ตานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของตาเนี่ยจริงๆอาจจะบ่งบอกถึงสุขภาพของตับภายในร่างกายของท่านด้วยก็ได้นะคะ เช่นบางคนที่มีตับอักเสบแบบเยอะๆก็อาจจะมีอาการตาเหลืองนะคะ หรือคนที่กินเหล้ามากๆเนี่ยตาก็จะมีแดงก่ำๆนะคะ ทีนี้การดูแลสุขภาพตับเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของการนอนนะคะ ต้องไม่นอนดึกนะคะ แล้วก็ต้องเป็นการนอนที่หลับสนิทได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ลดการใช้งานหน้าจอ ก็อาจจะใช้กฎ 20 20 20 นะคะ ก็คือทุกๆ 20 นาทีนะคะ เราควรจะพักสายตาประมาณ 20 วินาที โดยมองทอดสายตาออกไปไกลๆประมาณ 20 ฟุต หรือราวๆ 6 เมตรนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็มองไปยังต้นไม้เขียวๆนะคะ ก็จะช่วยลดอาการตาล้า ลดการเพ่งการจ้องทำให้สบายตาขึ้นค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ ต้องนอนให้เพียงพอ แล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็พยายามลดอาหาร ลดเผ็ดจัดเผ็ดร้อนนะคะ อาหารที่มันปรุงแต่งนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการทำงานของธาตุไฟในร่างกายค่ะ สำหรับสมุนไพรจาก 3 แผ่นดินใหญ่นะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการแก้อาการตาแห้งเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้มีงานวิจัยในคนไข้ตาแห้งโดยตรงชัดเจนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นมองในมุมมองของศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะคะ ในส่วนของการแพทย์แผนจีนนะคะ ตัวที่เขาจะแนะนำในเรื่องของการใช้แก้ตาแห้ง หรือว่าใช้บำรุงสายตาเนี่ยก็จะมีเกากี้นะคะ จริงๆเกากี้เนี่ยมีอีกชื่อนึงว่าโกจิเบอร์รี่ ซึ่งพืชตระกูลเบอร์รี่เกือบทุกตัวเลยนะคะ จริงๆแล้วมีข้อมูลว่ามีส่วนช่วยในการดูแลสายตาได้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือดอกเก๊กฮวยนะคะ ดอกเก๊กฮวยเนี่ยก็อาจจะชงเป็นชานะคะ ประมาณครั้งละ 5-10 ดอกนะคะ เกากี้ก็อาจจะชงเป็นชาชงใส่น้ำนะคะ ประมาณวันละ 10-15 เม็ดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับแพทย์แผนจีนที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ยบางรายก็จะได้ยาต้มเฉพาะรายนะคะ หรืออาจจะมีการฝังเข็มกดจุดร่วมด้วยนะคะสำหรับการแพทย์อายุรเวชนะคะ จากแผ่นดินอินเดียนะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่ที่มีมายาวนานหลายพันปีนะคะตำรับยาที่เป็น eye tonic หรือว่าบำรุงสายตานะคะ ก็จะมีตัวมะขามป้อมเดี่ยวๆ หรือจะใช้เป็นสูตรตำรับตรีผลาก็ได้ ซึ่งก็จะมีมะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภกอยู่ในนั้นนะคะ โดยมะขามป้อมหรือว่าตรีผลาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีข้อมูล การใช้ในเรื่องของการบำรุงตับด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ลดการทำงานของธาตุไฟที่อาจจะกำเริบค่ะ ก็อาจจะกินเป็นผลไม้ถ้าเราหาได้เนาะ เป็นตัวผลมะขามป้อมนะคะ หรือเป็นชาชงมะขามป้อม เป็นแคปซูลมะขามป้อม แคปซูลตรีผลา วันหนึ่งจะกินสัก 2-4 เม็ด คือจริงๆแล้วเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ สามารถกินได้เป็นประจำ สามารถที่จะเข้าไปปรับสมดุลร่างกาย ปรับสมดุลลำไส้ได้นะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวขมิ้นชันค่ะ จริงๆขมิ้นชันเป็นตัวที่มีงานวิจัยในโรคของทางตาแล้วนะคะ ว่าสามารถที่จะมีส่วนช่วยในการลดอักเสบของดวงตาได้นะคะ เยื่อบุตาอักเสบอะไรต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นผลที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่มีอาการตาแห้งเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบเล็กๆเกิดขึ้นภายในดวงตานะคะ โดยขนาดเนี่ยก็อาจจะกินเป็นอาหารเนาะ เป็นเครื่องเทศก็อาจจะเป็นวันละ 1 ช้อนชานะคะ หรือถ้ากินเป็นเม็ดก็อาจจะวันละ 2-4 เม็ดได้เลยนะคะ สำหรับตัวที่ 3 ก็คือบัวบกค่ะ บัวบกเนี่ยมันจะเป็นยาฤทธิ์เย็นนะคะ ก็อาจจะช่วยลดความร้อนธาตุไฟที่กำเริบได้ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดของหลอดเลือดเล็กๆนะคะ ก็อาจจะกินเป็นใบบัวบกเนาะ เป็นอาหาร เป็นผักเคียงวันละ 5-7 ใบ หรือว่าถ้ากินแบบเอาสะดวกก็เป็นแคปซูลนะคะ เป็นชาชงได้นะคะ วันละ 1-3 เม็ดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตาเนี่ยเราก็หวังผลในเรื่องของเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ แล้วก็ลดความร้อนที่ลูกตาค่ะ สำหรับการแพทย์แผนไทยนะคะ เขาก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวเมล็ดชุมเห็ดไทยนะคะ โดยใช้เมล็ดแก่นะคะ เอามาคั่วไฟนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อวันนะคะ ชงเป็นชากับน้ำร้อนนะคะ แช่ประมาณ 10-15 นาทีวันละครั้งค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือดอกอัญชันนะคะ ซึ่งดอกอัญชันเนี่ยมันจะมีสารสีม่วงที่ชื่อแอนโทไซยานินนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ แล้วก็ทำให้การมองเห็นการโฟกัสต่างๆ การสู้แสงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเราหาดอกอัญชันไม่ได้เราอาจจะไปเลือกใช้สมุนไพรอื่นๆที่มันมีสารอย่างเดียวกันนะคะ เช่นลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนนี่ก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนาะ เขาก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามัลเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์รี่ของไทยที่ราคาไม่แพงหาได้ง่าย แล้วก็กินได้อย่างปลอดภัยนะคะ จะกินวันละ 10-20 ผลหรือจะบวกลบน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ บางบ้านอาจจะหาต้นมาปลูกไว้เลย เราจะได้เก็บเกี่ยวกินได้เองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสมุนไพรแก้ตาแห้งจาก 3 แผ่นดินใหญ่จีน อินเดีย แล้วก็ไทยนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะที่มีอาการตาแห้งอยู่หรือว่ามีเพื่อนๆนะคะ ที่มีอาการแบบนี้อยู่นะคะ สามารถแชร์ข้อมูลเหล่านี้ไปได้นะคะ เราสามารถกินสมุนไพรเหล่านี้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลสายตาแล้วก็สุขภาพโดยรวมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ